กฎหมาย มันเหมือนแก้วเหล้านี่แหละ ถ้าเรามองเฉยๆ ไม่ไปแตะมัน ไม่ไปคว้ามันมาดื่ม เราก็จะไม่เมา แต่ถ้าเรา ไปแตะมันหรือไปหยิบมันมาดื่ม เชื่อเถอะว่าเราจะเมาแน่นอน ก็เหมือนกฎหมาย หากเราไม่ไปทำผิดกฎหมาย ไม่กระทำความผิดกฎหมาย เราก็ไม่โดนกฎหมายลงโทษ ถ้าเราอยู่เฉยๆ ทำหากินสุจริต ตั้งหน้าเราทำงาน เราจะกลัวกฎหมายทำไม ก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่กินเหล้า เราจะกลัวเมาทำไม ฝากไว้ให้คิด